สวัสดีครับวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda City นะครับคันนี้ ผมให้ดูข้างหน้าก่อนนะ คันนี้เดิมๆป้ายแดงครับไม่ได้โหลด ใส่เป็นล้อLenso Race 3นะครับน่าจะ Race 3นะ เราด้วยยาง Hero R111 นะครับสเปคของ15กว้าง7นิ้วครึ่งออฟ35นะเราด้วยยาง19555คันนี้เดิมๆไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับผม สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วมือสอดเข้าไปนะคันนี้เดิมๆนะครับ เดี๋ยวไปดูล้อหน้าก่อนนะครับ ข้างหน้าตอนนี้เดี๋ยวผมเอานิ้วมือสอดนะครับจะอยู่ประมาณ4นิ้วมือนะครับ4นิ้วมือผมเลยนะ อันนี้เดิมๆนะไม่ได้โหลดเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องโหลดด้วยสปริงนะครับ ดูข้างหลังต่อ อันนี้ล้อยกกลับนะครับข้างหลังมันมีล้อแล้วมันอาจจะทำให้น้ำหนักเนี่ยฮวบลงจริงๆเนี่ย หลังมันก็อยู่ประมาณ 4-5 นิ้วมือแต่ผมหยอดไปก็ไม่ได้ละ ล้อสเปค7นิ้วครึ่งออฟ35ไม่ล้นนะครับ นี่คือล้อหลังนะ มันจะพอดีซุ้มมากๆเลยนะครับ ส่วนล้อหน้าเดี๋ยวสักครู่นะ ล้อหน้านะครับ นี่คือล้อหน้านะ ล้อหน้ามันจะล้นนิดนึงแล้วก็ยางมันดึงช่วยนะครับเห็นไหม คันนี้เป็นป้ายแดงเลยนะครับ4ประตูนะครับ Honda City นะ โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันแล้วเดี๋ยวจะพาไปเจาะจงตัวล้อนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยลองไปดูท้ายคลิปนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ Lenso แท้นะครับ เป็น Race 3นะครับน่าจะ Race 3นะ ProjeceD Race 3นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็น5ก้านคู่ก้ามปูนะครับแล้วก็ จะมีฝากลางนะครับนี่เป็นรุ่น ProjeceD Lenso นะครับผม ยางจะเป็น19555เป็น Hero Raiden นะครับเป็นยางไรเดน Hero R11 นะครับ จะเป็นตัวหนังสือสีขาวดอกยางก็จะเป็นลาย sport racing นะ ดอกยางก็สปอร์ตนะครับแก้มจะค่อนข้างดึงสวยมากๆนะครับมี rim guard ป้องกันขอบล้อด้วยนะ ล้อจะเป็นสีดำด้านสวยโคตรๆอ่ะ อันนี้สวยมากเลยนะ ดูมิติดิ ล้อจะเป็นก้านแบบก้ามปูยกนะครับมันจะยกออกมานิดนึงเห็นไหม มีมิติการยกนะครับล้อค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบามากๆนะ อยู่ประมาณ 5-6 โลเองนะครับ เป็นสีดำด้านสวยมากตัวนี้มีสีเทากันด้วยนะ แล้วก็มีสี Hyper Black ด้วยนะ ลองดูนะครับก้านตัวก้านมันจะเป็นค่อนข้างเล็กเพียวนะครับ เพียวกว่างานอื่นเยอะเลยนะครับ ล้อพร้อมยางชุดนี้อยู่หมื่นปลายๆเลยนะครับล้อพร้อมยางชุดนี้อยู่หมื่นปลายนะครับ สวยมากๆเลยนะ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา สไตล์แบบนี้นะครับล้อยางชุดนี้อยู่หมื่นปลายๆนะครับสอบถามได้เลยที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ